ประกอบโครงเข็นเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เหลือ วางเครื่องนะครับผม เตรียมวางเครื่อง แล้วก็เดินระบบไฟระบบสายคลัตช์สายคันเร่งนะครับแล้วก็โซ่ ก็จะเสร็จเรียบร้อย เตรียมจะส่งนะครับ สีบาดตามาก
ไม่สตาร์ทนานไม่ติดแล้ว